คุยโทรศัพท์กับแฟนทุกวันทั้งๆที่แฟนเนี่ยนอนอยู่ในโลงศพ เรื่องนี้ก็เป็นภาคต่อนะคะ จากตอนที่นะคะเพื่อนของข้าวเสีย ตอนนั้นก็ได้จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ part ของเพื่อน ตอนนี้มาใน part ของแฟนของเขาดีกว่า เป็นภาคต่อจากตอนนั้นนะคะ ตอนที่ข้าวได้เล่าเกี่ยวกับการสูญเสียเพื่อนตอนม.3 part ของเพื่อนเนี่ยข้าวได้เล่าจบไปแล้ว แต่ยังไม่ได้เล่าในส่วนของ part ของแฟนของคนที่เสีย อย่างที่ข้าวได้บอกไปอะค่ะ ตอนนั้นช่วงนั้นวัยนั้นเนาะ เทคโนโลยีก็ยังไม่ได้เลิศเหมือนทุกวันนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาคุยกับแฟนเขาก็คุยโทรศัพท์กัน Facebook เนี่ยก็แทบไม่ได้เล่นในโทรศัพท์ แทบจะไม่มีใครรู้จัก Facebook เลยด้วยซ้ำ จะรู้จักไฮไฟมั้งแต่ก็ต้องเล่นในคอม แล้วการอัปเดตข่าวการอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้รวดเร็วเหมือนทุกวันนี้พอเพื่อนของข้าวเสียเนี่ยก็ได้จัดงานศพได้จัดอะไรแล้วทีนี้ ตอนนั้นคบกันในวัยเด็กอะค่ะที่ทางบ้านก็ยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของแฟน ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของแบบแบบเขาคุยกับใครเขาอะไรยังไงกับใคร ก็เลยไม่ได้จะซีเรียสหรือว่าไปตามหาว่าแบบ ต้องไปส่งข่าวว่าแบบ ผู้ชายเนี่ยเสียแล้วนะ แฟนของเขาเนี่ย มารู้อีกที วันที่เผาศพแล้วค่ะทุกคน ใน7วันที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะถึงวันเผานะทุกคน แฟนของเขาอะได้มาเล่าให้ฟังว่า เขาเนี่ย ได้คุยโทรศัพท์ กับคนที่ตายเนี่ย ทุกวัน ย้ำว่าคุยกันทุกวันคุยกันแบบปกติเลย แล้วนอกจากคุยนะทุกคน ยังมาหาอีกด้วย แต่ในการมาหาเนี่ยคือเขาจะมาสองคน สองคนคือทั้งสองคนที่เสีย คนที่คุยจะเป็นคนซ้อนนะคะ ตอนที่มาหาแฟน อุ้ยกลัว แล้ว ถ้าซ้อนเนี่ยจะแปลกๆหน่อยนะคะ ก็จะให้อีกคนขับ แล้วคนที่คุยเนี่ยยืนอยู่บนเบาะหลัง แล้วก็ยืนกางแขนอย่างเงี้ยขับผ่านหน้าบ้านไปให้เห็น ผู้หญิงคนนั้นน่ะ พอรู้ข่าวว่าแฟนของเขาหรือว่าเพื่อนของเขาเนี่ยเสียนะคะ เขาเนี่ยช็อกมาก เขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าแบบเสียได้ไงเสียตอนไหน เพราะว่ายังคุยกันทุกวัน แล้วทุกคนรู้ไหม ในโลงศพของเพื่อนข้าวคนนั้นอะ คือที่บ้านเขาอะรู้ว่า แล้วลูกเขาหลานเขาอะติดโทรศัพท์มาก เขาก็เลยแกะเอาซิมโทรศัพท์เนี่ยใส่เข้าไปในโลงศพด้วย ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้ หากใครที่ชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ารอติดตามชมด้วยนะว่าข้าวจะมีเรื่องสยองอะไรมาเล่าให้ฟังอีก